สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ ในวันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคมนะครับ โดยวันนี้ผมจะหยิบยกเกมพรีเมียร์ลีกระหว่างคริสตัลพาเลซกับลิเวอร์พูลมาพูดคุยกันนะครับ พาเลซมี สาม คะแนนจากการเสมอ สาม แล้วก็แพ้ สาม ในพรีเมียร์ลีก หก เกมแรกนะครับ แต่ความจริงฟอร์มช่วงหลังเนี่ยก็หลังจากแพ้ในพรีเมียร์ลีก สอง เกมแรก หลังจากนั้นไม่แพ้ใครเลยนะครับ อาจจะหนักเสมอหน่อย แล้วก็มาแพ้ในเกมล่าสุดต่อเอเวอร์ตันเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าช่วงหลัง สี่ห้า เกมหลังสุดก็ถือว่าแพ้ยากขึ้น มาเจอกับลิเวอร์พูลครับ ที่ก็ต้องบอกว่า กำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มเข้าฝักนะครับเขาเป็นจ่าฝูงในพรีเมียร์ลีกอยู่ในขณะนี้ แล้ววันนี้ถ้าลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซได้จะเป็นการออกสตาร์ทในลีกสูงสุดที่ดีที่สุด ของลิเวอร์พูลในประวัติศาสตร์สโมสรเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆ ความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับพาเลซก็ถือว่า สภาพทีมในช่วงหลังนั้นก็ค่อนข้างที่จะลงตัวอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าทีมก็อาจจะต้องหาแนวรับที่เป็นชุดที่ดีที่สุด ตอนนี้แน่ๆก็มีแค่สองคนก็คือมาร์คเกฮีกับทางด้านของลาครัวตัวใหม่นะครับ ก็ต้องลุ้นว่าทางซ้ายเนี่ยจะให้เลอมาเล่นต่อหรือว่าจะมีการปรับตำแหน่งการยืนนะครับ แล้วก็ส่งเทรเวอร์ชาโลบาผู้เล่นที่ดึงมาจากเชลซี แต่ว่าซีซั่นนี้ยังไม่ได้เล่นให้กับพาเลสเลย ลงสนามในพรีเมียร์ลีกเป็นเกมแรกนะครับ ก็น่าสนใจเพราะว่าถ้าเป็นชาโลบาเลอมาก็จะได้ขยับเข้าไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวตรงกลางร่วมกับอดัมวอร์ตันนะครับ เพราะว่าตอนหลังเนี่ยนอกจากวอร์ตันแล้ว อีกคนหนึ่งที่ได้ลงก็เป็นทางด้านของไมเอดะนะครับ ที่ก็ถอยลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวตรงกลาง ในขณะที่แผงเกมรุกของพาเลสนั้นน่ะก็ยังคงอันตรายนะครับ โดยเฉพาะผู้เล่นอย่างเอลิพีเอเซ่ผู้เล่นอย่างเอดี้เอ็นเคเทีย และกองหน้าตัวเป้าอย่างชองฟิลิปมาเตต้า ส่วนลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลเองก็สภาพทีมตอนนี้มีการ rotation ผู้เล่นบางคนบ้างอยู่แล้วนะครับ เกมนี้ชื่อว่าดิโกโชต้าจะกลับมาเป็นตัวจริงได้นะครับ เล่นร่วมกับซาร่าแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือทางด้านของลุยดิอาสตรงกลางไม่เปลี่ยนอยู่แล้วครับโซบอสไลน์แมคคาลิสเตอร์แล้วก็กราเฟนแบกเป็นแกนหลักอยู่แล้ว เช่นเดียวกับแนวรับนะครับ ชุดใหญ่ทั้งหมดนะครับ มีเทรนต์โรเบอร์สัน ฟานไดแล้วก็โกนาเต้ประตูก็เป็นอาริสงเบเกอร์นะครับก็น่าสนใจนะครับ อย่างที่เรียนว่าฟอร์มของพาเลสช่วงหลังแพ้ยากขึ้น ในแต่ละเกมแต่ละเกมเนี่ยพวกเขามีเกมรุกที่ดีนะครับ แต่ว่าปัญหาตอนนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าผู้เล่นในแผงเกมรุกนั้นเนี่ยยังช่วยทั้งมาเตต้าแล้วก็เอเซ่ได้ไม่เยอะนะครับดังนั้นผู้เล่นอย่าง เอ็น เค ที เองก็ต้องพยายามยกระดับขึ้นมาผมจึงมีลูกหวือหวา มีลูกฉาบฉวย แล้วก็สร้างโอกาสได้เยอะนะครับ แต่เพียงแต่ว่าจังหวะสุดท้ายของพาเลสในปีนี้ยังไม่ค่อยเฉียบขาดสักเท่าไหร่การเจอกับลิเวอร์พูลแน่นอนละครับ พวกเขาคงจะมีความมุ่งมั่น คงจะมีความกระหายที่จะเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาให้ได้ ผมว่าวันนี้ พาเลสมาเล่นเกมรับแน่นๆแน่นอนส่วนลิเวอร์พูลเองก็แน่นอนละครับอยู่ในช่วงที่มั่นใจแบบนี้ก็คงจะพยายามเปิดเกมรุกเข้าใส่ข้างหน้าโชต้าอันตรายอยู่แล้วดิอาซอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจแต่ผมมองว่าซาร่าแม้ว่าจะยิงประตูได้เรื่อยๆแต่ว่าจังหวะในเกมหลายๆครั้งของซาร่าก็ยังมีลูกผิดพลาดหรือว่ายังไม่ได้เป็นซาร่าคนเดิมที่เราคุ้นเคยนะครับจุดเด่นของลิเวอร์พูลตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่กองกลางนะครับพวกแมคคาลิสเตอร์พวกกราเฟนแบกเล่นดีมากๆแต่ว่าการจะเจาะทีมที่ เล่นเกมรับได้เยอะอย่างพาเลสในเกมนี้นั้นเนี่ยผมว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแล้วก็จังหวะเกมฉาบฉวยของพาเลสก็ยังอันตรายอย่างที่เรียนว่าช่วงหลังพาเลส แพ้ยากขึ้นพอสมควรดังนั้นเกมนี้ผมมองว่าพาเลสจะมีทีเด็ดพอนะครับที่จะ เรียกได้ว่าลุ้นแบ่งแต้มกับลิเวอร์พูลได้ถึงแม้จะแพ้ก็จะแพ้แบบบุดหวิดนะครับจะสร้างปัญหาให้กับลิเวอร์พูลได้ไม่น้อยเลยในเกมนี้สำหรับคริสตัลพาเลสนะครับส่วนทีมอื่นที่อยากจะพูดถึงนะครับเกมของอาร์เซนอล ที่วันนี้เจอกับเซาท์แฮมป์ตันแม้ว่าอารอนแรมสเดลจะได้เจอกับทีมเก่าของเขานะครับแต่ดูแล้วต้านไม่อยู่นะครับพลังในเกมรุกของอาร์เซนอลเมื่อไม่มีมาร์ตินโอเดการ์ดเรียกได้ว่าพอใช้เลโดทอซามาเล่นแทนไม่เห็นความแตกต่างเลยนะครับทอซาเล่นได้ดีมากๆในจังหวะการเชื่อมเกมจังหวะการเอาตัวเองขึ้นไปอยู่ด้านบนมีอิสระในเกมรุกของอาร์เซนอลเยอะมากๆแล้วจะเป็นปัจจัยสำคัญเลยครับที่ทำให้อาร์เซนอล ยิงประตูใส่เซาท์แฮมป์ตันเยอะเพราะว่าเซาท์แฮมป์ตันเองก็พยายามเล่นเกมรุกสู้พยายามต่อบอลสู้ซึ่งศักยภาพของผู้เล่นยังเป็นรองอยู่เยอะเกมนี้ผมมองว่า อาร์เซนอลยิงขาดแน่ๆนะครับอีกคู่หนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็เป็นเกมของเวสต์แฮมนะครับเวสต์แฮมพวกเขาเล่นในบ้านก็แน่นอนแหละ เจอทีมอย่างอิปสวิชอิปสวิชกับเซาท์แฮมป์ตันคล้ายๆกันนะครับคือพยายามจะเล่นเกมของตัวเองแต่ว่าปัญหาอยู่ที่คุณภาพของผู้เล่นมาเจอกับเวสต์แฮมที่โอเคแหละความเข้าใจในวิธีการเล่นของโค้ชใหม่อย่างลูเปเตกี คงจะดีไม่เท่าของอิปสวิชที่มีแมคเคนนาทำงานกับทีมมาตั้งแต่ซีซั่นก่อนหน้านี้แล้วนะครับดังนั้นผมมองว่าเกมอาจจะเปิดแลกกันสนุกแต่ความอันตรายในแผงเกมรุก เวสต์แฮมอันตรายกว่าผมจะมองว่าเวสต์แฮมจะกลับมาสู่ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนะครับเอาชนะอิปสวิชได้ในเกมนี้นะครับหลักๆในพรีเมียร์ลีกก็ฝากไว้สามทีมนะครับก็คือพาเลสรวมไปถึงอาร์เซนอลแล้วก็เวสต์แฮมครับ